โอเคสวัสดีครับ มา test กล้องก่อนส่งนะครับกับ Olympus om ทู นะ ตัวนี้เจ้าของส่งมาทำ ซี แอล เอ กับวัดแสง auto เพี้ยน แต่ manual วัดแสงได้ปกติ อ่ะ มาเรามาดูกัน ตัวนี้ทำทั้งเลนส์แล้วก็ตัว body นะ อ่ะ ชิ้นเลนส์ล้างไปแล้วนะครับ ตอนแรกมามันจะมีฝุ่นอยู่ข้างในนะ เป็นชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็ด้านหลังจะมีฝ้านะครับ เนี่ยจะเห็นฝ้านะ อ่ะปึ๊บ โอเค จัดการไปให้แล้วนะครับ หมุนแหวนโฟกัส smooth ปกติ เนาะอืมแล้วก็ในส่วนของ body ตอนมาก็จะมีรอยตรงนี้มาอยู่แล้วนะ แล้วก็ปริซึมเสื่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็จัดการไปแล้ว ภายในก็จัดการไปแล้วนะครับ บุกันแสงใหม่นะ อืม ก็เดี๋ยวคราบรอยนิ้วมืออย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเช็ดออกให้นะครับ รอยนิ้วมือตามพวกเนี้ยเนาะ ก็จะจัดการให้อีกทีหนึ่งก่อนที่จะแพ็คกล้องแล้วก็ส่งนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน ตัวนี้ใส่แบตไว้แล้วนะ เดี๋ยวพี่หนึ่งเช็คแบตให้ดู โอเค เช็คแบตติดนะครับ ตัวแถบข้างในเห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นยากหน่อยนะ อ่ะ ภายในช่องมอง เนี่ยเราจะเห็นเป็นคราบ คราบพวกนี้เป็นฟองน้ำที่กัดปริซึมนะครับ มันเสื่อม ทำความสะอาดก็ไม่ออกแล้วนะ มีทางเดียวก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ อืม มา เดี๋ยวมาลองใส่ ใส่เลนส์ละ น่าจะเห็นนะ เห็นไหมเอ่ย ตัวกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ แต่ตัวเข็มการทำงานของมันเนี่ยทำงานนะ หนึ่งจุดแปด ไอ เอส โอ สี่ร้อย ถ้าส่องไฟ เห็นไหม speed ก็จะเร็ว แต่ถ้าปรับไปที่ เอฟ สิบหก อืม speed ก็จะช้า อืม อืม โอเคนะ ในโหมด auto ทำงานนะครับ ปกติตัวเข็มที่ชี้บอก เห็นไหม ที่ชี้บอกภายในเนี่ย เวลามันชี้ไปประมาณสัก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เนี่ย speed ก็เปิดอะปกตินะ เท่าที่ เท่าที่พี่เหน่งเช็คดูในตอนกลางวันนะครับ ที่แบบตั้งถ่ายปกติ อะไรอย่างเงี้ย อืมเดี๋ยวนะ ภายในก็จัดการไปให้แล้วนะครับ om2 ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเอาฝุ่นในช่องมองออกเนี่ย เอาฝุ่นในตรงข้างในนี้ออกเนี่ย มันจะมีเดือยตรงนี้เนาะ มันสามารถที่จะกดแล้วก็ดึงลง แล้วก็ไอแผ่นสกรีนตัวเนี้ย เอ่อ มันจะหลุดออกมานะครับ เราก็เอามาเอาลูกยางเป่าลม เป่าฝุ่นออก แล้วก็ดันมันขึ้นไปใหม่นะครับ แล้วก็ล็อกได้เนาะ อืม ม่านตึงเหมือนเดิมนะ อืม ทีนี้ในโหมด auto จริงๆมันก็ทำงานได้ปกตินะครับ ตามค่าแสงนะ speed เนี่ย เราข้ามมาที่ manual แล้วจะไล่ speed ตั้งแต่ Shutter B นะครับ เห็นไหมเอ่ย อืม Shutter B นะ อ่ะ โอเค ต่อมา speed หนึ่ง เห็นไหม แสงมันอาจจะสะท้อนเยอะไปหน่อยนะครับ อืม ต่อมา สอง ต่อมา สี่ แปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า สองห้าศูนย์ ห้าร้อย แล้วก็หนึ่งพัน อืม อาจจะมองไม่ทันเนาะ แต่เอาเป็นว่าเบสเปิดแน่นอนนะครับ เช็คแล้วจัดการแล้วทั้งหมด อ่ะ มาดูในส่วนของนับฟิล์ม เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆเลยนะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะรีเซ็ตด้วยการเปิดฝาหลัง โอเคนะ อืม คือตัวกล้องเนี่ยมาทำงานมาอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า อ่า มันจะมีภายในที่เป็นสนิมเขียวเนาะ อ่า ซึ่งก็ถ่ายรูปส่งกับเจ้าของไปแล้วนะครับ ก่อนทำนะ ว่าสนิมเขียวมันหนักมาก มันกินในส่วนของส่วนบนนี้ แล้วก็ใส่ไฟนะครับ แล้วก็จะมีสนิมแดงตรงนี้นะ ก็จัดการไปให้ทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปในส่วนของเข็มวัดแสงในช่วงกลางวันให้ดูเนาะอีกทีหนึ่งว่าตัวเข็มชี้ทำงานได้ปกติตามค่าแสงนะครับ มีอันไหนอีก Self timer อืม โอเคนะ ตัวกล้องมันมาปกติอยู่แล้วละเพียงแต่ตัววัดแสงมัน อ่า มีปัญหานิดหน่อย ก็เลยจัดการแก้ไขไปแล้วนะครับ อืม มีฝาปิดมาแล้วก็สายคล้องนะ สายคล้องพี่เหน่งไม่ได้แกะเลยนะ ก็ยังอยู่แบบนี้ เดี๋ยวก็จะแพ็คส่งไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์เนาะ โอเค ทั้งหมดก็จะง่ายๆสั้นๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่ากล้องไม่ได้เสียหายมาหนัก เพียงแค่มาเช็คดูเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณครับ